Infinix กำลังจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Infinix Note แปด จากข้อมูลที่ณเดหามาได้นะครับ ก็ตอนนี้ผ่านการรับรองจากกสทช เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละ ตัวนี้รหัสโมเดลก็คือ เอ็กซ์ หกเก้าสอง สีที่วางจำหน่ายนะครับ คาดว่าน่าจะมีอยู่ สาม สีตามสีที่หลุดมาเลยนะ ก็จะมีสีฟ้าออกรุ้งๆนะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีดำเทานะครับ ก็ตามรูปเลย ถ้าเราได้ดูจากรูปนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังมันจะดูเงาและยิบระยับดูสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบมันวาวนะครับ เป็นแบบ glossy ส่วนการวางกล้องก็จะตามเทรนด์ของช่วงนี้เลยนะครับ ก็มีสี่เหลี่ยมวางกล้องตามสมัยนิยม เอางี้ดีกว่า มันเป็นช่วงๆนะครับ <laughs> ก็คืออ่ามันเป็นช่วงของเทรนด์ของมือถือนะครับ อันนี้อย่าไปซีเรียสมันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ด้านหลังของตัวเครื่องอาจจะดูคล้ายๆกันหลายๆรุ่นนะครับ <laughs> มาดูสเปคคร่าวๆที่นาเดพอจะหามาได้นะครับ นั่นก็คือ ซี พี ยู เป็นของ Helio จี แปดสิบ ถ้าสายเกมเล่นเกมแบบตัวนี้สบายแน่นอนนะครับ เล่นได้หลายๆเกมนะ จากการที่ทดสอบมานะครับ ทดสอบของเครื่องที่ใช้ Helio จี แปดสิบ มา เล่นได้เกือบทุกเกมนะครับ บางเกมที่สเปคสูง เราก็ปรับต่ำปรับให้เหมาะสมกับสเปคเครื่อง เราก็จะเล่นได้แบบไหลลื่นสบายๆนะครับ ในการเล่นเกมนี้ไม่ต้องห่วงแน่นอน ถือว่าผ่านนะครับ มาดูในส่วนของแรมกับรอมบ้างนะครับ ตัวนี้จะแรมหกกิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ ก็ถือว่าแรมกับรอมให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ มาดูในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังจะมีอยู่ สี่ ตัว ถ้าเราดูจากรูปที่หลุดมานะครับ อ่า มันจะมีคำว่า เอ ไอ Quad Camera ดูตามกล้องนะครับ ความละเอียดสูงสุด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับ สำหรับกล้องหลังของ Infinix Note แปด มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นแบบกล้องคู่ ส่วนความละเอียดของกล้องหน้ายังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> หาข้อมูลในส่วนของกล้องหน้าไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราหาข้อมูลในส่วนของกล้องหน้าคลิปนี้ไม่เกิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลย มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตความจุ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้จากข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลของเว็บนอกนะครับ ส่วนเรื่องการรองรับชาร์จเร็วกี่วัตต์นี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าณเดชได้ข้อมูลมาก็อาจจะมาทำคลิปแจ้งแล้วก็เล่าสเปคของตัวเครื่องกันอีกทีนะครับ คราวนี้เราลองมาสรุปกันนะครับ ถ้า Infinix Note แปด ได้สเปคตามที่แจ้งมาอย่างนี้นะครับ Helio จี แปดสิบ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องหลัง สี่ ตัว กล้องหน้า สอง ตัว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์อ่ะ มีชาร์จเร็วแน่นอนกี่วัตต์ไม่รู้อ่ะ ถ้าได้มาแบบนี้ถือว่าเป็นสเปคที่โหดมากคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับ ส่วนราคาณเดคาดว่านะครับ ราคาน่าจะอยู่ใน rate ที่ไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ เทียบจากสเปคของ Infinix Note เจ็ด นะครับ ก็อยู่ใน rate ราคานี้ ถ้า Note แปด มาไม่เกิน Note เจ็ด แน่นอน ก็คือจะได้สเปคที่ดีกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าด้วย อ่ะ ถ้าให้มา เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ส่วนเรื่องประกันของ Infinix นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าใครเคยใช้เครื่องของ Infinix จะรู้ว่าประกันของ Infinix นี่ประกันเทพอยู่แล้วนะครับเวลาเครื่องมีปัญหานี่เราไม่ต้องไปที่ศูนย์บริการนะครับเราโทรกริ๊งแจ้ง call center นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งรถมารับเครื่องนะครับเราอยู่บ้านสบายๆเลยนะครับก็ไม่ต้องไปออกตากแดดตากลมตากฝนนะครับเดี๋ยวมีรถมารับเครื่องสบายณเดว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับจากการที่ณเดได้รีวิวเกี่ยวกับ Infinix มาหลายๆรุ่นนะครับแต่ถามว่าเคยส่งซ่อมยัง ที่ใช้มายังไม่เคยส่งซ่อมเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เคยส่งซ่อมเลยนะก็ยังใช้มาอยู่นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องการเปิดตัวนะครับคาดว่าน่าจะเปิดตัวประมาณเร็วๆนี้น่าจะประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนี้แหละน่าจะมีการเปิดตัวของรุ่นนี้แล้วนะครับเพราะว่าผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าณเดได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปมาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกทีนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งให้ณเดด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> Infinix Note แปด